สวัสดีค่ะ วันนี้ วันจักรีค่ะ วันหยุดนะ ก็ได้มา ที่นาอีกแล้วพร้อม พร้อมด้วย นี่ค่ะแหนแดงสองครุเต็มเต็มเลยค่ะ นี่ค่ะ มาอัปเดตตอนนี้น้ำใน สระลดลงมากๆเลยนะคะ ประมาณ เมตรครึ่งนะคะสระนี้ลึกสามเมตรนะคะ ลึกสามเมตรก็คงจะเหลืออยู่ประมาณเมตรครึ่ง นี่ค่ะ ก็เอามา ให้อีกแล้วนะคะ คุณสวง ค่ะ ที่เอามาก่อนๆไม่เหลือเลย นะคะ แล้วก็ จอกรังผึ้งก็หายไปเรื่อยๆ แต่น้ำใสค่ะ น้ำใสดีมาก คอยดูนะคะ เริ่มมาแล้วค่ะ ครุแรกค่ะ ประมาณสิบกิโลค่ะ มาแล้วค่ะหนน แทบจะไม่มีพืชอะไร ขึ้นได้เลยค่ะ คือเอาอะไรลงไปนี่เรียบหมดเลยนะคะ นี่คือปลากินพืช นะคะ อันนี้ก็ที่ กาบเชิงช่องจอมนะคะ มีฝนตกมา หาใหญ่เลยนะคะหนึ่งวันเต็มๆฝนตกหนักนะคะ ก็พอทำให้ต้นไม้ใบหญ้าเขียวบ้างนะคะ นะคะ แต่ก็ยังน้ำยังไม่พอที่จะมีขึ้นนะคะ น้ำยังลดลงเรื่อยๆนะคะ อันนี้วันที่หกเมษายน นะคะเนี่ยมาแล้วค่ะ อ่าครุที่สองมาแล้วนะคะ สิบกิโล ยี่สิบกิโลค่ะ หวังว่าจะให้ขึ้นบ้างไม่ขึ้นไม่ได้เลยนะ มีแต่ลดกันลด หมดไปแล้วคู่ที่สองค่ะ คงไม่ถึงเย็นนะคะ ขนาดเนี้ยไม่ถึงเย็นก็เรียบแล้ว แทบจะไม่เหลือ ค่ะ ดูใกล้ๆ การเลี้ยงแหนแดงไว้ เลี้ยงปลาหรือเลี้ยงไก่เลี้ยงเป็ดนะคะ เป็นการ ทุ่นรายจ่ายมากๆนะคะ เราเราได้ ปลาอินทรี มีการกระโดดได้ ได้ปลาอินทรี ถ้าเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ก็ได้เป็ด ไก่อินทรีย์แล้วไข่ออกมาก็เป็นไข่อินทรีย์นะคะ ซึ่งมีประโยชน์ต่อร่างกายของเรามากๆเลยนะคะ ยิ่งช่วงนี้นะคะ ทุกอย่างสินค้าทุกอย่างแพงไม่ว่าจะเป็นอาหารสัตว์ อาหารปลา นะคะ แพง นะคะ นี่เราทุนรายจ่ายเลี้ยงง่ายมากนะคะ ก็อยากเชิญชวนให้ทุกท่านนะคะ ถ้าจะเลี้ยงปลาหรือเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่นะคะ นี่ใช้แหนแดงน่ะนะคะ มีประโยชน์มากนะ เป็นการ ลดรายจ่ายของเราแล้วก็ได้อาหารที่ปลอดสารนะคะ ค่ะ สามารถทำเป็น ปุ๋ยก็ได้นะคะ แต่เหมาะที่สุดในการเลี้ยงปลาเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ค่ะ ไปสังเกตเห็นนะคะที่ลูกศิษย์เขาเอาไปเลี้ยงไก่ไข่นะคะ ไข่นี่ใหญ่มากนะคะ แล้วก็ ไข่แดงนี่ใหญ่นะคะ รอบนี้นะคะ การเอา แหนแดงมาเลี้ยงรู้สึกว่าจะเป็นรอบที่ หกแล้วนะคะ รอบที่หกแล้วนะคะ แหนแดงก็ยังหนาแน่นอยู่เหมือนเดิมนะคะ พอเราเอาออกก็ขึ้นใหม่นะคะ เพียงแต่เราถ้าเห็น ว่าเขา เริ่ม ไม่ค่อยขยายเราก็เติม มูลวัวลงไปนะคะมูลวัวลงไปแป๊บเดียวนะคะขยายเร็วมากนะคะ นี่ก็รู้สึกว่าเออเหมือนเขาไม่ขยายเหมือนเขามีทำท่าว่า จะตายนะคะ พอเอา ปุ๋ยเพิ่มลงไปปุ๊บเนี่ย อย่าแบบแป๊บเดียวค่ะได้มายี่สิบกิโลนะคะจากบ่อเล็กๆตรงนั้นนะคะ สองสามวันก็ได้อีกละนะคะ มากินกันเยอะเลยค่ะนี่ ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็มาอัปเดตในการการเอาแหนแดงมาเลี้ยงปลานะคะรอบที่หกนะคะรอบที่หกนะคะ ช่วงนี้ก็คือไม่ค่อยมีเวลาเท่าไหร่นะคะเขาเพิ่งได้มานะคะ ถ้า ได้มาไม่มีงานนะคะได้มาก็คงจะเป็นรอบที่สิบแล้วอะค่ะนะคะแหนแดงขยายเร็วมาก ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะสวัสดีค่ะ